ในส่วน ของพระอาจารย์นะ ก็มีส่วนที่หนุนเสริม ของเครือข่ายที่ทำงานเกี่ยวกับป่าชุมชนนะในฐานะ เป็นสถาบันทางศาสนา ก็ หนุนเสริมเรื่องให้ ใช้สถานที่วัดเป็นที่จัด เวที กิจกรรมอย่างสม่ำเสมออันนี้ส่วนหนึ่ง <coughs> ส่วนที่สองก็ ในฐานะ เป็นพระสงฆ์ ก็ช่วย นำหลักธรรม มา ทั้ง สอน ทั้งสร้าง ทั้งเชื่อม สอนก็คือได้นำแนวคิดทางพระพุทธศาสนา นำมา เพื่อให้คน ได้เชื่อมโยงได้เห็น หลักธรรมทางศาสนาที่สอดคล้องมันเป็นวิถีพุทธกับวิถีไทย นะให้มันทำงานให้เกิดความยั่งยืนได้เพราะว่า วิถีพุทธกับวิถีไทยเนี่ยมัน แล้วในที่สุดหล่อหลอมเป็นวัฒนธรรมของไทย นะอันนี้ส่วนหนึ่งพระอาจารย์ก็ได้ช่วยสะกิด ช่วยสอน ช่วยสร้างนะสร้างก็คือสร้างจิตสำนึก นะในเวทีที่เขามาใช้สถานที่วัดบ้าง หรือแม้กระทั่งที่เวทีต่างๆที่เขาเคลื่อนงานตามอำเภอต่างๆส่วนหนึ่ง แล้วก็เชื่อม ก็หมายความว่าเชื่อมความคิดความเชื่อทางศาสนา นะ เชื่อมให้มันเป็นวัฒนธรรมอย่างเช่น การสืบชะตา การบวช ป่าการปลูก หรือแม้ความเรื่อง สร้างองค์ความรู้เรื่องความกตัญญูกตเวทีระหว่าง คนธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและสังคม ล้วนแล้วแต่สัมพันธ์ซึ่งกันและกัน พระอาจารย์ก็มีบทบาท ในฐานะ สถาบันวัดก็ ใช้เป็นสถานที่อำนวยความสะดวกให้เขาสร้าง องค์ความรู้เวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ นะเป็นศูนย์กลางจัดที่นี่ ประการที่สองก็คือในฐานะพระอาจารย์เป็นพระสงฆ์ก็นำหลักธรรมแนวคิดทางพระพุทธศาสนา เพื่อสร้างสำนึก และก็ความเชื่อเพื่อกระเชื่อม เรียกว่าเชื่อมวัฒนธรรมประเพณีให้เกิด ความยั่งยืนเคลื่อนงานทางศาสนาได้ นะเจริญพรในส่วนนี้